สนับสนุนโดย ไวเทอร์โกคอสเมดศูนย์สุขภาพและความงามครบวงจร ที่โรงพยาบาลนวมินทร์ 9 ชั้น 3 The Aura Power Immersion Brightening Booster Complex Facial Cream ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้น ผสานคุณค่าจากเพชรแท้จากฝรั่งเศส เมือกหอยทาก ขาวใสแบบดาราอย่างมีออร่า ไวเทอร์โกไมโครคอลลาเจนเซรั่มกรอบหน้าคมชัดแบบดารา โดยไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์หรือศัลยกรรม นวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการลดเลือนริ้วรอย และการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน หาซื้อได้ที่ www.vitaGoCenter.com โรงพยาบาลนวมินทร์ 9 ลิเทลโล Too Cool for School เครื่องสำอาง ศิลปะที่แตกต่างมีสไตล์เป็นของตัวเอง ถุงยางอนามัยโอคาโมโตะ ยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
Healthy DUO ค่ะกับดิฉันดรพิมพ์ขวัญบุจิตพิมลค่ะ
ตีดูโอ ใช่ ค่ะดิฉันดรปนัดดาวงศ์พดีค่ะ
รายการของเรานะคะก็จะมามอบสาระสุขภาพแล้วก็ความงามให้กับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มากกว่านั้นนะคะ เรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากนะคะ ในช่วงเบรก2ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยนะคะ จะพูดคุยในเรื่องของอาหารสิ่งที่คุณต้องทานเข้าไปเนี่ยนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงความอ้วน
ความอ้วน
โดยที่หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจว่าอุ๊ยถ้าเกิดฉันแค่ไม่กินแป้งไขมันน้ำตาลก็จบใช่ไหมมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นค่ะและเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงนะคะเรื่องของวัตถุกันเสีย
วัตถุกันเสีย
วัตถุกันเสียนี่เขาบอกมาเลยนะคะว่าสิ่งที่ใช้นำมาถนอมอาหารเนี่ยนะคะมีส่วนทำให้การเผาผลาญร่างกายของเราน่ะน้อยลงนะคะแล้วก็ยังมีผลต่อการลดน้ำหนักอีกด้วยดังนั้นควรจะมีการทานอาหารที่ปราศจากพวกวัตถุกันเสียดีที่สุด
แต่เรามักจะเจอแบบเยอะมากเลยนะคะตามท้องตลาด
พวกอาหารกระป๋องไง
ใช่ทุกที่เลย
เราก็ต้องเป็นอาหารสดๆทำสดๆใหม่ๆดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อันที่สองนะคะคือไขมันทรานส์ค่ะพี่บุ๋มไขมันทรานส์นะคะแบบสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่ชอบทานพวกเบเกอรี่นะคะหรือวิปครีมอะไรก็แล้วแต่ที่รสชาติอร่อยแบบอาหารฝรั่งฟาสต์ฟู้ด
อาหารพวก ฟาสต์ฟู้ด ต่อไปอีกประเภทหนึ่งคือแป้งขัดขาวนั่นเองนะคะเขาถึงพยายามบอกให้เราทานข้าวกล้อง
อืม ค่ะ
มากกว่าข้าวสารที่แบบมีการขัดขาวทั่วๆไปเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะคะมันทำให้เกิดการย่อยง่ายเอาเป็นว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักดิฉันมีคลิปการ cardio นะคะ cardio ออกกำลังกายแบบเผาผลาญแบบสนุกสนุกมาฝากกันเพียงแต่ว่าบางอย่างอาจห้ามทำตามนะคะไปดูกันเลยค่ะนี่นี่นี่อย่างงี้โอ้ยช้า
โอ้เจ็บตัว
อันนี้อาจจะเจ็บได้แต่เขามีเบาะรองไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ลงในน้ำแต่จังหวะมันพลาดท่าไม่ค่อยสวยนะคะต่อยไปต่อยมาตัวเองโดนเองอ่ะนี่เป็นไงล่ะ
ค่ะ ต่อยมวย คือออกกำลังกายได้แต่ต้องระมัดระวังด้วย
ใช่อันนี้ก็ต้องดู safe กันสักเล็กน้อยนะคะว่าอะไรยังไงแต่ก็อันนี้อาจจะแกว่งแรงไปสักนิดนึงนะอุ้ยตายเห็นไหมเนี่ยแกว่งแรงเอาเป็นว่านี่ก็เป็นคลิปสนุกๆที่นำมาฝากกันนะคะและสำหรับตอนนี้นะคะเรามี Beauty Tips จาก L'Oreal Professional มาฝากกันค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่งาน Hair Color is the New Makeup นะครับ วัตถุประสงค์ของงานหรือ Objective ของงานนะครับ ก็คือทาง L'Oreal Professional เองเนี่ยครับมองสีผมนะครับ เป็นเหมือนเครื่องแต่งกายสำคัญของผู้หญิงคนหนึ่ง เราอยากให้ทุกคนสนุกกับการทำสีผมที่ซาลอนกับเรา สีผมของเรานะครับ ให้เหมือนเป็นเมคอัพติดตัวตลอดเวลานะครับ ผลิตภัณฑ์มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ มีสีใหม่ของไอนัวนะครับ และมีสีใหม่ของมาจิเรลนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ที่เราออกไปคือ Smart Bond ซึ่งคุณสามารถทำสีผมได้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวสีผมจะเสียนะครับ แล้วคุณสุขภาพก็จะดีตลอด ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองดูสีของเรา แล้วไปลองสัมผัสสีของเราที่ซาลอนชั้นนำทั่วประเทศขอบคุณนะครับ
สนับสนุนโดยอาหารเสริมกลูแคน ประกอบไปด้วยสารสกัดเห็ดหลินจือ ถั่งเช่า ยีสต์เบต้ากลูแคน เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ Healthy DUO ในช่วงที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ จากเภสัชกรนิติโตชนันนะคะ ที่เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ อาหารเสริมเติมรักเต็มชีวิต เพราะว่าจริง ๆ แล้วดิฉันน่ะสงสัยมานาน สารอาหารมีอยู่เยอะแยะมากมาย ขายเต็มท้องตลาดไปหมด แต่จะมีสารอาหารตัวไหนบ้างที่จะแบบทำให้ความรักนั้นสดชื่นมากขึ้นทำให้ชีวิตของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้ดิฉันสาวขึ้นดิฉันก็อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าฉะนั้นอย่ารอช้ามาพบกับเภสัชกรนิติโตชนันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอกเหนือจากเขียนหนังสือแล้วก็ยังเป็นวิทยากรให้ความรู้ทั่วๆไป
ครับ
นะคะ โดยที่วันนี้ดิฉันขอถามเหมือนกึ่งจะส่วนตัวจักเล็กน้อยค่ะ เพราะอยากจะสาวอยากจะสวยตลอดกาลเนาะแต่ถามหน่อยว่าสารอาหารทั่วๆไป อาหารเสริมทั่วๆไปเนี่ย คนอายุประมาณเท่าไหร่ควรจะเริ่มทาน
คนที่เริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเสื่อม
อืม
ใช้งานตัวเองหนัก
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเจอว่าพอไม่รู้ตัวก็ไม่ทาน
ค่ะ
อืม
พอที่แก่มากแล้วยังไม่รู้ตัวก็
อืม
ต้อง
ไม่ทานเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปต้องรอให้เกิดอาการก่อน
คือต้องรอป่วยเออ ค่ะ
โทษครับเวลาเราขับรถเนี่ย
อืม
เราซ่อมรถตอนไหน
อืม
เราดูแลรถตอนไหน
ค่ะ
ก็รอตอนมันเสียมั้งคะ
ตอนมันเสีย
นั่นไงครับก็ส่วนใหญ่ทำกันอย่างนั้นแต่จริง
เออ
อืม
ไม่ใช่
อืม
ต้องเช็คทุกหมื่นไมล์หมื่น
อ๋อ
อ๋อ
กิโล20,000 กิโลใช่ไหมครับ
เออรถก็จะอยู่ได้นานขึ้น
ไม่ ก็อยู่ได้นานขึ้นเหมือนกันครับร่างกายเราเหมือนกันว่าอย่ารอจนป่วย
แต่พิมอยากทราบอย่างหนึ่งอะค่ะแบบอย่างของพิมอย่างเงี้ยค่ะบางทีพิมอ่านตามหนังสือใช่ไหมคะหรือว่าศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยคือพิมรู้สึกว่าพิมต้องกินทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโอ้โหแบบหรือว่าจะเป็นวิตามินซีคือเป็นกำเลยอะค่ะพิมอยากทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มันเหมาะกับตัวเราเองจริงๆเราจะสามารถรู้ได้ยัง
อืม
จริงๆที่อ่านไปก็ถูกนะครับ
ไงคะ ค่ะ
เชื่อก็มีไม่เชื่อก็ไม่มีถ้าเชื่อก็กินส่วนจะกินมากกินน้อยเลือกเป็นตัวตัวไป
ค่ะ
อ
ค่ะ
ื
อย่างถ้าร่างกายเราเสื่อมมากเราใช้งานหนักก็กินสูงนิดนึงโ
ม อืม
อืม
ทษนะครับอาหารสุขภาพอาหารธรรมชาติ
ค่ะ
หรือสมุนไพรเหล่านี้มันไม่ใช่ยารักษาโรค
อืม
อืม
ไม่มีกำหนดโดสตายตัวแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
บางคนไปคิดว่าเฮ้ยกินเยอะเกินไปหรือเปล่า
อา
ส่วนใหญ่จะกินไม่ถึง
อืม
อ๋อ
กินน้อยเกินไปแล้วบอกว่าไม่ดี
อา
อืม
นี่กินแล้วไม่เห็นดีเลยกินไปเท่าไหร่เม็ดหนึ่ง
อา
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อา
มันไม่ได้อะมันไม่ใช่
อ๋อ ไม่ถึง
ทีนี้บุ๋มต้องถามอย่างนี้เลยนะคะว่าตัวอย่างบางตัวเนี่ยที่ได้ยินมาเยอะแยะมากมายในท้องตลาดแล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าจะแพงมากๆด้วยอะถั่งเช่า
นะครับ
อืม
ดีต่อสุขภาพยังไงคะ
ฟังทางบ้านอาจจะได้พอได้ยินคำว่าถั่งเช่าจะคิดถึงเรื่องว่า
อืม
กินเด้งดึงกิน
เป็นยา
โดบโอ้โห
เป็นยาโดปของคุณผู้ชาย
ไอ้นี่มันซื้อมานี่มันต้องหัวงูแน่เลยมันอยากจะอย่างว่าแน่เลย
อืม อืม
เข้าใจผิดนะครับ
อาเห็นไหม
นั่นมันเสี้ยวเดียวของประโยชน์ของถั่งเช่า
อืม
อืมค่ะ
ถั่งเช่านี้ประโยชน์มหาศาลมากดูที่ราคาสิครับ
อ
อ๋
ถั่งเช่า
ื
อ
แท้ๆจากเมืองจีนวันนั้นผมเจอที่กรมแพทย์แผนไทยมาจากเมืองจีนหิ้วมาเลยนะฮะเป็น
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แพทย์จีนเลยนะ
อืม
ถุงหนึ่งเนี่ย กิโลเดียว
อืม
เอาแบบราคากันเอง 850,000อยากรีบกลับ
ค่ะ
แพงมาก
ประเทศไงนี่คือขายแบบ
ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อบ้านได้
ร้อน
ขายไป
เลยนะ
เงิน
ใช่
ซื้อบ้านได้เลยนะน่ะ
ไม่แต่สวยงามมากเลยนะฮะเป็นตัวตัวคือเขาเรียก
เออๆๆ
อ๋อ
หนอนเทวดาหนอนแพงอะนะ
อืมๆๆๆค่ะ
เฮ้ย
รถด่วนยังไม่แพงอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
รถด่วนถูกกว่าเลยอะ
เออ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรดี
แล้วตก แล้วตกลงมันมีอะไรดีล่ะคะถั่งเช่าอะค่ะ
ใช่มีอะไรดีบ้างคะ
มันเพาะบ่มจากในตัวหนอน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่พอฟังตัวหนอนเดี๋ยวเราไม่กล้ากินก็คือตัวที่กลายเป็นผีเสื้อแหละแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันได้สารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อื ม
อืม
แล้วมีรายงานว่าป้องกันมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงด้วย
โอ้
โอ้ย
อันนี้
เลิศ
ต้องกินแล้วอะ
เป็นรายงานทางการแพทย์นะครับ
อืม เลิศนะไม่ธรรมดานะอะถั่งเช่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะหนึ่งตัวแหละที่น่าสนใจนะคะตัวต่อไปเห็ดหลินจือ
ค่ะ
อ่า พอพูดเห็ดหลินจือคนอาจจะนึกถึงโอ้เห็ดหอมไหม
อืม
หน้าตาเป็นเห็ดไหมคือ
ค่ะ
อืม
ตอนหลังเรามาเป็นสารสกัดแล้วเพราะเห็ดหลินจือที่ปลูกไปทั่วไปมันราขึ้นไม่ได้อายุไม่ได้ขนาดไม่ได้สายพันธุ์
อืม อืม ดังนั้นถ้าเกิดบุ๋มไปเจอเห็ดในท้องตลาดหรือในป่าดิฉันเอาปากงับเลยไม่ได้
ไม่ได้ติด
ไม่ได้
อ่า
ราเชื้อราท้องเสียเอาซื้อมาตั้งโชว์ได้
อืม
อย่าไปกิน
อืม
อืม
นะครับเราต้องเป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือ
อืม
อ่า
ซึ่งมีสารต่างๆมากมายอุ้ย
ค่ะ
อันนี้ไล่ไม่หมดแต่ที่
อืม
ค่ะ
สำคัญคือถ้ากินยาวๆนานๆนะ
อืมอืมอืม
อืม
จะเป็นยาอายุวัฒนะ
อ
อ๋อ
คำว่ายาอายุนะไม่ใช่ว่าไม่ตายนะฮะ
ืม ค่ะ
เหมือนกับว่าสุขภาพดีเมื่ออายุยืนยาวอายุมากขึ้นสุขภาพดี
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังทำให้แขนขาเบา
อืม
ที่แน่ๆสำคัญที่สุดครับปรับสมดุล
อ๋อ
อืม
ปรับสมดุลให้กับร่างกาย
ขยายความคำว่าสมดุลได้ไหมครับ
ไม่น่าบางคนน่ะเขาบอกว่าพอทานแล้วเนี่ยแรกๆอาจจะรู้สึกอยากอาหารมากขึ้นอยากนอนมากขึ้นเพราะร่างกาย
มันไปปรับเปลี่ยนร่างกายคุณที่มันขาดไป
เพราะร่างกายเราอาจจะนอนน้อยเกินไปไง
เขาพักผ่อนน้อยบังคับให้คุณนอน
อ๋อ
อ่าใช่เขาอยากให้เรานอนมากขึ้นคือปรับสมดุล
เรื่องสมดุลร่างกายนี้รักษายากดูแลยากนะครับ
เออ จริงๆจริง
แล้วอายุเท่าไหร่เราถึงจะต้องปรับสมดุลร่างกายเริ่มที่จะปรับสมดุล
มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับเด็กบางคนกำลังจะเอนทรานซ์นี่ก็สมดุลหลุดแล้วล่ะครับ
อ๋อ
ๆอ่าจริงๆ
อ๋อ
นอน
อันนี้เรื่อง
18
ดึกอด
จริง
ใช่
นอนเครียด
อย่างตอนพวกเรานี่ไงจะจบด็อกเตอร์ไงเนี่ยสมดุลเละเทะไปหมดอะตอนนั้นอะ
แล้วขอนอนนอนบนหนังสือก็เข้าไปในสมอง
คืออยู่ๆก็ฟุบไปเลยนะฮะแต่ที่เรากลัวคือว่าพวกสมดุลเกลือแร่
ใช่ อืม
ค่ะ
ทราบใช่ไหมครับเค็มมากก็ไม่ได้เค็ม
อืม
ใช่
น้อยก็อันตรายไฮโปนะนี่อันตรายมากหมอบอกโรคปากเซียนเลยพอมาถึงนี่หมอดูแลยากมากเลย
ค่ะ ค่ะ เออ เออ
น้ำตาลมากก็ไม่ได้น้ำตาลน้อย
เออ
อืมอันตรายอีก
ก็ไม่ดี
เออ
ความดันสูงก็ไม่ได้ต่ำมากก็ไม่ดี
แสดงว่าตัวนี้ก็จะไปช่วยปรับสมดุลทุกอย่าง
มันมีคุณสมบัติจริงๆเราเรียกว่าเป็น
อย่าง
adaptogen สารปรับสมดุลโดยเน้นไปที่บำรุงตับไต
อ๋อสำหรับ
อ๋อ
บำรุงตับบำรุงไต
แทน แทนที่จะไปทานพวกวิตามินสังเคราะห์เยอะๆก็เป็นตัวนี้ที่จะไปช่วยแบบดูแล
ถูกต้องครับ
ดีท็อก
วิตามินสังเคราะห์มันก็เฉพาะจุดแต่ไอตัวนี้มัน
ตับของเราด้วย อืม
อ๋อ
cover ครอบคลุมทั้งหมด
อีกตัวหนึ่งที่สนใจเบต้ากลูแคนคืออะไร
จริงๆตัวนี้ผมแทบไม่ต้องพูดมากเลยมีรายงานทางการแพทย์เยอะมากสำหรับตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเน้นมะเร็ง
อืม
อืม
เน้นมะเร็งอย่างเดียวเลยว่ากินแล้ววินิจฉัยว่าเซลล์มะเร็งโผล่ออกมาเลยคือไม่ได้ไปกระตุ้นให้เป็นนะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่ามันจะไปใส่สีให้เซลล์มะเร็งติดสีขึ้นมาเลยแล้วมันจะเป็นอาหารของเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวมีพลังในการกินเซลล์
อืม
อ๋อ
มะเร็ง
เข้าใจละ
เม็ดเลือดขาวเป็นตัวกินเซลล์มะเร็งแต่
อ๋
อ๋อ
ที่เราแพ้มันเพราะมันกินเม็ดเลือดขาวแทน
อ
อ๋
อ๋
เพราะมันโตแต่
ออ๋อ
อ
ตัวนี้จะไปยับยั้งให้มันฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลง
เพิ่มเม็ดเลือดขาว
เออดังนั้น
เบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคนจะช่วยชีวิตได้เยอะมาก
แต่เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกเบต้ากลูแคนมีดีกว่านั้นอีกผู้หญิงชอบ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอบอกเลยไม่รอท้ายแล้วเอาตอนเนี้ย
ช่วยเรื่องความงามหรือเปล่าคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณหรือเปล่า
เอาตอนเนี้ย
อย่างนี้ฮะกลไกการดีท็อกซ์หรือการไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงที่ตัว
ค่ะ
macrophage ที่เป็นตัวที่ดุร้ายที่สุดที่ผิวหน้าเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันแข็งแรงเมื่อไหร่ขบวนการ anti wrinkle จะเกิดขึ้นทันที
อ
<gasps>
จะชะลอแก่โดยอัตโนมัติอันนี้ไม่เคยมีใครรู้ไม่เคยมีใครเอามาพูดถึง
ืม
อื
เลย
ม
พี่ไปหาซื้อก่อนนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
<laughs> อ๋อเหรอ
เหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อเหมือนกันเลยค่ะ
โอเค
เบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคนนี่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่บุ๋มเห็นเต็มท้องตลาดไปหมดเลยค่ะขายเต็มไปหมดต้นอ่อนข้าวสาลี
อันนี้ผมชอบเองส่วนตัวเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เคยเดินจากสาทรเพื่อไปวัดแขกเพื่อไปกินแค่ช็อตเดียวอ่ะ
เออเหมือนกัน
เออ
เพราะเขาขายอ่ะ
เหมือนกัน ใช่
อร่อยที่ไหนขมปีเลย
เหม็นเขียว
เหม็นเขียวมากก็ช็อตหนึ่ง80 บาทค่าแท็กซี่ไปกลับ200วันละ300
อืม
โอ้
กินไปกิน
<laughs>
ซื้อมาทำเองได้
มาบอกไม่เอาดีกว่าไม่ไหวแล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ในนี้นะฮะที่ผมกิน
อืม
อย่าไปคิดว่าอยากจะกินผักไม่ใช่เกลียดผักเหมือนกันแต่
อืม อืม
ค่ะ
ผมอยากได้สารที่อยู่ในนั้น
มันช่วยอะไรบ้างคะ
มันมีสาร SOD เคยได้ยินไหม
เออ
SOD
SOD
ตัวเนี้ยกำลังดังมากเลยนะ SOD
ที่ช่วยเรื่องผิวป่ะคะ
ช่วยทุกอย่างของร่างกายคุณผู้หญิงรวมทั้งผู้ชาย
อืม
อืม
คือถ้าอ่านเป็นไทยคือสดกินแล้วสด
อ๋อ SOD สด
กินแล้วไม่แห้งไง
อันนี้เราคิดเองใช่ไหมคะ
อันนี้กินเองกินเองกินเอง
เขาไม่ได้เขียนอ๋อ
<laughs>
SOD Superoxide Dismutase คือเอนไซม์ที่ยับยั้งการกลายพันธุ์ของร่างกายเนื่องจากสารพิษ
อืม อ
อืม
นี่แปลืแบบตรงตัวถ้า
ม
อืม
แปลแบบสั้นๆง่ายๆชะลอแก่ป้องกันมะเร็ง
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วการจะแก่ไม่แก่เนี่ยต้องดูสารอาหารที่อยู่ในร่างกายของเราด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องผมเห็นด้วย 100%
อ่า
สมมุตินะครับคุณสูบบุหรี่เข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันบุหรี่หนึ่งมวนทำลายวิตามินซี30
ค่ะ
มิลลิกรัม
ค่ะ
วันหนึ่งกี่มวนวันหนึ่งหนึ่งห่อมีกี่มวน
หนึ่งซอง
หนึ่ง
อืม
20
ซองมีกี่มวนรู้อีกผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย20 คูณ 30 600 มิลลิกรัม
โห
ร่างกายสร้างไม่ได้แล้วคุณวันหนึ่งคุณเสียวิตามินซี600 มิลลิกรัมคอลลาเจนคุณหายไปหมดเลย หน้าเป็นริ้วลึกๆนี่ไงกินอะไรเข้าไปหน้าก็เป็นแบบนั้นไง
เออ เออ
ผมเลยเลือกกินปลาหมึกเยอะ
เพราะอะไร
ปลาหมึกทำไม
ๆคอเลสเตอรอลมันจะสะสมที่ผิวทำให้ชะลอแก่
เอาจริงๆไม่ใช่
แต่บางทีมันวิ่งไปที่หัวใจด้วยตายเร็วคือไม่แก่ตายด้วย
นี่เชื่อจริงนะตอนแรกว่าแบบเอ๊ะ
อันนี้เรื่องจริงนี่
ตอนแรก
ไม่
เรื่องจริง
ก็เอ๊ะ
แต่พี่เป็นคนชอบกินปลาหมึกนะ
คอเลสเตอรอลถ้าอยู่ถูกที่
จริงเหรอแล้วคอเลสเตอรอล
จริง
เอ้า
สูงไหมคะ
ไม่นะไม่สูงเลย
ไม่สูงในเลือดแต่ว่าสูงที่ผิวได้
ในหน้าเหรอพี่บุ๋มถึงออร่าเลยอะ
ไม่เออเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวกับฟอร์มาลีนในปลาหมึกไหม
อ้าวจริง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  ไม่เกี่ยว อ๋อถ้าดองไปเรียบแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ล้างหน่อยเลือกหน่อยก็แล้วกันเลือกหน่อย
เออ อ๋อ โอเค นะคะเอาละถ้าพูดขนาดนี้เนี่ยการดูแลสารอาหารพวกนี้ต้องทานบ่อยแค่ไหน
อย่างนี้ครับผมก็ถามกลับเลยว่าความเสื่อมมันมีวันหยุดไหม
อืม
โรคร้ายมันบุกเรามีวันหยุดไหมว่าเสาร์อาทิตย์มะเร็งไม่บุก
ไม่มีไม่มีวันหยุดเลย
อืม
เสาร์อาทิตย์วัณโรคไม่มาเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันครับเราหิวข้าวเราก็ทานทุกวัน
อืม
ค่ะ
การกินสารอาหารพวกนี้ต้องทานต่อเนื่องต่อกันไปเรื่อยๆในขนาดที่พอสมควร
อืม
สูงจนมันอยู่ในร่างกายเราเขาเรียกกินกันเป็นกิจลักษณะ
อืม
อืม
ไม่ใช่กินเล่นๆ
พี่มีคำถามค่ะคือพิมเคยได้ยินมาว่าอย่างอาทิตย์หนึ่งที่เราทานวิตามินทุกวันเนี่ยเราควรจะเว้นอย่างน้อยวันถึง2วันให้แบบเหมือนร่างกายได้พักผ่อนแบบไม่รับสารเคมีเลยจริงไหมคะ
มันจะมีทฤษฎีนี้ฮะ receptor ที่ site ที่รับพวกวิตามินบางทีมันเต็ม
อืม
หยุดพักสักหน่อย
อืม ค่ะ
ก็ไม่ผิด
แต่วิตามินที่พิมพ์พูดน่ะเป็นวิตามินสังเคราะห์
ค่ะ อืมแต่พวกถ้าเป็นจากธรรมชาตินี่ไม่ต้องหยุดเลย
ควรต่อเนื่องด้วย
หยุดก็ไม่ผิดไม่หยุดก็ได้
ใช่
บางทีหยุดแล้วเดี๋ยวลืมแล้วเลิกไปเลย
ใช่
อ๋อ
เสียดายครับ
แล้วก็จะมาบ่นว่าไม่เห็นผลเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมุนไพรหรือของจากธรรมชาติต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องค่อยๆค่อยๆทานไปแต่ถ้าเกิดเป็นสังเคราะห์ไม่แนะนำว่าทุก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผมมีวิธีไว้บนหัวเตียงนะครับก่อนนอนก็ทานไปเลย
วัน เออ
ก็คือถ้าลืมมื้ออื่นไม่เป็นไรก่อนนอนต้องทานเน้นนะฮะ
อ๋อ
เออก่อนนอนได้ใช่ไหมฮะ
ทานอาหารบำรุงร่างกายทานก่อนนอนดีที่สุดเพราะเราหลับแล้วเราซ่อมร่างกายอ่ะ
อ๋อเข้าใจผิดอ่ะ
อ๋อหนูนึกว่าไม่กลัว
ต้องทานพร้อมอาหาร
ว่าทานก่อนนอนแล้วจะคึกกับเพราะมีถั่งเช่าอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อไม่มันไม่เห็นไหมเข้าใจว่าคึกมัน
อ๋อ
เออ
ไม่คึก
เออเห็นไหมเห็นไหมเคลียร์กันตรงนี้
ในปริมาณที่ให้กินมันไม่คึกมันไปคึกทีหลัง
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ตอนหลัง
ฉันจะไม่
กลัวจะไม่ได้นอน
จากตื่นมาแล้ว
ฉัน
แล้วคึก
ไม่
ก็กลัวจะตื่นมาตอนดึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเราจอดรถแล้วซ่อมอ่ะเรานอนเราต้องซ่อมเราต้องกินก่อน
อืม
อ๋
นอน
อ
อ
แต่เวลาอื่นอืยากกินก็ไม่ผิด
ม ถ้าเช่นนั้นท้ายสุดนี้ฝากวิธีการดูแลสุขภาพในสิ่งที่ควรจะเป็น
แน่นอนครับก็ต้องบอกว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่แต่5หมู่คุณรู้ไหมว่า5หมู่นี้มันคุณได้รับจริงไหม
ค่ะ อืม
2ออกกำลังกายสม่ำเสมอออกกำลังกายถูกต้องไหม
อืม ค่ะ
3นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหลับยังไงให้เพียงพอ
อืม ค่ะ
เมื่อ3ข้อนี้มันก็ยังเกิดโรคมันยังป่วยอยู่แต่ไม่ได้ห้ามทำไปเลยก
อืม็
ต้องแถมข้อที่4 เลือกสารอาหารสมุนไพรจากธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ขอโทษครับอันนี้คือเงินซื้อชีวิตเงินซื้อสุขภาพลงทุนกับสุขภาพด้วยหลินจือ
อืม อืม
ปรับสมดุลเบต้ากลูแคนแล้วก็ถั่งเช่าแล้วก็วีดกราส
ถั่งเช่าแล้วมีต้นสัตว์ เวทกลาส
อะไรก็ตามที่มันดูดีที่มีการรับรองทางการแพทย์มันก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทานเถอะครับ
เอาละถ้าเช่นนั้นเนี่ยสำหรับใครที่สนใจนะคะว่าอุ้ยตายเห็นอะไรแวบๆอย่างเงี้ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ก็สนใจก็โทรมาปรึกษากับ พิเศษนะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้
อ่ะโทรไปเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เขามี
โทรไปเลยนะครับเขาจะมีคนตอบเขาก็มีฮอตไลน์
แล้วก็รวมถึง
มีพนักงานตอบเยอะ
สิทธิพิเศษด้วยที่เขาจะมอบให้
เอามีเยอะครับ
ค่ะนะคะบอกว่ามาจากรายการ Healthy DUO เนี่ยนะคะน้องบุ๋มน้องพิมพ์เนี่ยนะคะน้องบุ๋มน้องพิมพ์นะกล้าพูดนะ <laughs> ก็สามารถที่จะนะคะขอสิทธิพิเศษได้เลยนะคะยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับนี่เลยค่ะเจ้าของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เภสัชกรนิติโตชนันนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้เรื่องของสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้ดิฉันสาวและสวยขึ้นก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ยึดนะ
เดี๋ยวต้องขอลายเซ็นด้วยนะคะเนี่ย
ครับยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณ
นะคะ นี่วันนี้มีของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องพิมพ์จ๊ะ ไม่ใช่ของน้องพิมพ์คนเดียวพี่ขอแบ่งด้วยโอเค
เดี๋ยวแบ่งกันนะคะ จะได้คึกด้วยกันอ่ะไม่ใช่
ปกติ 1 กล่อง 3,000 บาทสิทธิพิเศษเฉพาะรายการ Healthy DUO เหลือเพียง 2,290 บาทแต่ถ้าหากคุณสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์กับบริษัทหรือตัวแทนจำหน่ายโดยตรงได้รับคูปองส่วนลดเพิ่มอีก 300 บาททันทีเพียงแจ้งว่าติดต่อจากรายการ Healthy DUO ค่ะ
สนับสนุนโดย DRK ศัลยกรรมความงามครบวงจรระดับพรีเมียม DRD by ดร.ดิษพงศ์
เอ๊ะพี่บุ๋มคะพี่บุ๋มจะโพสต์อะไรคะเนี่ย
เอ้าก็มีกระเป๋าสวยๆแบบนี้ดิฉันก็ต้องโพสต์เป็นธรรมดา
อ๋อค่ะ
เป็นปกติไม่ได้เพราะว่าทุกใบในนี้เนี่ยร้านนี้นะ
อ่า
เป็นชิ้นเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลก
ต้องชิ้นเดียวในโลกค่ะแล้วก็ที่สำคัญฝีมือเขาดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
น้องเอคนนี้เขาเป็น fashionista ตัวยง
อ๋อ อย่างนี้ต้องให้พิมพ์แล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เอาไม่ได้ค่ะอันนี้แม่ยึดมาแล้วนะคะลูกดังนั้นนะคะถ้าพิมพ์อยากได้พิมพ์ต้องไปดูที่ร้านเขาซึ่งแม่จะพาไปดูพร้อมๆกับคุณผู้ชมร้านแอลลี่ไปดูกันเลยค่ะ
อ้าว ไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับเอนะครับพานุพัฒน์แสวงหอมครับเป็นดีไซเนอร์แบรนด์เอลี่ครับ กระเป๋าถือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันในการทำงานในการใช้ชีวิตของเรานะครับปัจจุบันนี้มีแบรนด์ให้เลือกซื้อหลายแบรนด์มากครับทั้งแบรนด์ไทย Import แบรนด์แล้วก็แบรนด์ต่างประเทศทั้งหลายนะครับเอก็จะพูดถึง ฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็รูปแบบของกระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราต้องเลือกยังไงที่เหมาะกับเราที่สุดอย่างเช่น ฟังก์ชันการใช้งานนะครับถ้าเรามี1ใบที่สามารถ ใช้ได้เป็น everyday แล้วก็เป็นปาร์ตี้ก็ได้แล้วก็เป็นไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้มันก็จะคุ้มมากครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คือการใช้งานด้านในการเก็บงานเราต้องดูว่าคุณภาพด้านในเป็นแบบไหนเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่าอย่างหญิงสาวบางท่านอาจจะมีเครื่องสำอางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับการ protect ด้านในก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับเวลาทำความสะอาดการดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึงถึงเวลาเรามีกระเป๋าหลายๆใบครับ น้ำหนักกระเป๋าครับเพราะทุกวันนี้ กระเป๋ามีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกแล้วก็มาพร้อมฟังก์ชันมาพร้อม prop มากมายที่อยู่ในกระเป๋านะครับอาจจะทำให้น้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วเราสะพายทุกวันเนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายของเราเหมือนกันครับ กระเป๋าเอลี่แบ็กเป็นงานทำมือครับเป็นหนังที่เราย้อมสีเองแล้วก็เป็นหนังธรรมชาติที่มีความคงทนครับ อย่างเช่น signature ของเราก็จะเป็นหนังปลากระเบนครับหนังปลากระเบนจะมีความมันวาวในตัวครับแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีแล้วก็ เรื่องกันน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมี protect มาให้คุณลูกค้าอยู่แล้วในการเลือกใช้นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานเราใน1ใบจะใช้ได้ทั้งเป็นเป้ก็ได้ crossbody ก็ได้สะพายข้างก็ได้นะครับทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นใน1ใบครับแล้วก็ใน1ใบเราก็จะมีฟังก์ชันใบเล็กแถมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการ mix ใช้ในแต่ละวัน ตอนนี้ร้านเราอยู่ที่สยามสแควร์ครับ ระหว่างซอย 2 กับซอย 3 ครับ แล้วก็ฝาก IG ครับ Instagram ครับ เอลี่ครับ _exotic skin ข้างหลังเป็นเลข 8 ครับ หรือว่าจะโทรติดต่อเอโดยตรงก็ได้ครับ ที่เบอร์โทร084 ครับ 644 6454 ครับ ถ้าอยากมีกระเป๋าสวยให้เราดูแลได้เลยครับ
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เสียดายเหลือเกินค่ะ อะไรดีๆนี่ก็ผ่านพ้นไปเร็ว แต่ไม่ต้องห่วงน้องพิมยังมีอะไรดีๆมาฝากค่ะ
แล้ววันนี้นะคะพิมก็มีทิปนะคะ เกี่ยวกับการมาสก์หน้าลดสิวมาฝากกันด้วยค่ะสำหรับ Beauty Tips วันนี้นะคะ พิมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสิวนะคะ หรือหน้ามันนะคะ โดยเฉพาะตรง T-zone นะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ทุกวันนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็ล้างออกนะคะ ตัวนี้คือโคลนจากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ ซึ่งไม่มีสารเคมีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะ ใช้แค่นี้นะคะ ก็สามารถหน้าใสกิ๊กไร้สิวได้แล้วล่ะค่ะ
มาแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับสถานที่ถ่ายทำที่สวยงามขนาดเราอยู่ชั้น 26 เลยนะ
โหสูงนะ
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ต้องกางหน่อยค่ะ เพราะว่าเขามี สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่นี่คือโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนนั่นเองเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะห้องอาหารญี่ปุ่นอาเกฮังที่คงความเป็นญี่ปุ่นแบบ original ค่ะ ห้องอาหารจีนหนานหยวนโดยเชฟมากประสบการณ์ชาวจีน ห้องอาหารนานาชาติวันรัชดาที่มีอาหารมากมายให้เลือกสรร นอกจากนั้นนะคะสำหรับผู้รักการออกกำลังกาย ทางโรงแรมยังเพิ่งปรับปรุงฟิตเนสและสระว่ายน้ำเรียกได้ว่ามา Fit and Firm เอาใจคนรักสุขภาพได้ตลอดเวลาเลยละค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการ Healthy DUO นะคะ ทุกวันอาทิตย์8โมงครึ่งถึง9โมงนะคะ ทางช่อง 20 Bright TV ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองดรต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ